ต่อให้เบื้องหน้านั้นไม่มีทหารของอาณาจักร KART เหลืออยู่เลยแม้แต่คนเดียว ก็เป็นไปได้ยากที่เราจะนำพาทหารทุกคนขึ้นเนินที่สูงชันขนาดนั้น แต่เพราะนี่คือคำสั่งอันศักดิ์สิทธิ์ของผู้นำแห่งจิตวิญญาณของพวกเรา และไม่ว่าภารกิจนี้มันจะยากสักแค่ไหน ผมก็พร้อมที่จะทำ และนี่ก็คือคำกล่าวหนึ่งในจดหมายของผู้พัน และได้ผ่านการคัดกรองของศาสนจักรแห่งอาณาจักรโรเจอร์ และได้ส่งถึงมือครอบครัว ที่ได้บรรยายถึงปราการที่สูงชันของอาณาจักร KART กับหนึ่งในความพยายามที่สูญเปล่าของอาณาจักรโรเจอร์ เอาละครับ สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่เรื่องเล่าของ P Trick ในครั้งนี้นะครับ และในคราวนี้ก็เป็นเรื่องราวของปราการแห่ง KART กับแนวป้องกันที่หยุดนิ่ง ย้อนไปในช่วงเวลาของสงครามรวมประเทศแห่งอาณาจักรเทนาคัต กับแนวรบที่มีความดุเดือดน้อยที่สุดนั่นก็คือ แนวรบทางตอนเหนือระหว่างอาณาจักรโรเจอร์กับอาณาจักร KART ซึ่งในตอนช่วงต้นสงครามนั้น อาณาจักรโรเจอร์ค่อนข้างได้เปรียบอาณาจักร KART ก็เพราะว่าถูก surprise attack เช่นกันกับอาณาจักรแลนคิง และไม่ได้มีการเตรียมตัวที่จะสู้สงครามมากนัก จึงทำให้แนวหน้าก็ค่อยถอยร่นเข้าไปสู่เมืองหลวงของอาณาจักร KART ซึ่งในช่วงต้นสงครามนั้นทางอาณาจักร KART ได้เพียงแต่ตั้งรับ และเริ่มมองหาแนวป้องกันที่แข็งแรงที่สุด ซึ่งนั่นก็คือเขตเมืองหลวงของอาณาจักร KART กับปราการทางธรรมชาติที่เป็นหน้าผาสูงชัน และมีร่องเขาเล็กๆคดเคี้ยวไปมา ซึ่งทางฝ่ายยุทธการของทางอาณาจักรโรเจอร์ ได้แนะนำเอาไว้ว่าควรโจมตีทางฝั่งอาณาจักร KART แบบสายฟ้าแลบ และรีบยึดเมืองหลวงของอาณาจักร KART ให้ได้ ก่อนที่ทางอาณาจักร KART จะ set up แนวป้องกันของตัวเองได้สำเร็จ แต่ทว่าการบุกโจมตีแบบสายฟ้าแลบ และยึดเมืองหลวงของอาณาจักร KART ให้ได้เร็วๆนั้น จำเป็นต้องใช้ทหารจำนวนมาก กับทรัพยากรมากมายที่ต้องทุ่มเทไปในบริเวณพื้นที่ตรงนั้น ซึ่งณจุดๆนี้เป็นการตัดสินใจที่ว่าจะเลือกระหว่างตั้งมั่นในการล้างบางพวกแลนคิง กับโจมตีอาณาจักร KART สิ่งไหนจะเป็นสิ่งที่คุ้มค่าในการกระทำมากที่สุด ซึ่งแน่นอนว่าจากการประชุมของผู้นำทางจิตวิญญาณของอาณาจักรโรเจอร์นั้น การกวาดล้างปีศาจร้ายอย่างพวกแลนคิงนั้น ดูจะเป็นเหตุผลที่ชอบธรรมที่สุด ซึ่งนั่นทำให้ทางฝั่งอาณาจักรโรเจอร์นั้น ได้ทุ่มสรรพกำลังทั้งหมดในการโจมตีทางฝั่งแลนคิง โดยที่แนวรบทางฝั่งอาณาจักร KART นั้น ก็ได้บุกยึดและตีโต้เพียงแค่พอที่จะได้มีทรัพยากรในการขับเคลื่อนสงครามต่อไป โดยไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องตีเมืองหลวงอะไรมากมายนัก จนกระทั่งทางฝั่งอาณาจักร KART นั้น ได้เริ่ม set up แนวป้องกันได้สำเร็จ โดยการถมเนินดินบริเวณทางลาดให้มีความสูงชัน และได้ set up ลิฟต์ขนส่งของและบันไดขึ้นลงบริเวณเนินเขาสูง รวมทั้งการเสริมตะข่ายพรางเพื่อให้ยากในการมองเห็น จากนั้นทางฝั่งอาณาจักร KART ก็ได้เร่งฝึกทหารพลซุ่มยิงให้มีมากพอและประจำการได้อยู่ทุกจุด และมากพอเสียจนแม้กระทั่งมดตัวเดียวของอาณาจักรโรเจอร์นั้น ก็ไม่อาจลอดพ้นสายตาไปได้ แต่ถึงแม้ว่าทางฝั่งอาณาจักร KART นั้นจะ set up แนวป้องกันได้ดีอยู่แล้ว แต่ทว่ารถถังหลักของอาณาจักร KART นั้น ประสิทธิภาพของมันก็ไม่ค่อยต่างจาก เอ ส สองห้าสอง ของอาณาจักรแลนคิงเลย จึงทำให้อาณาจักร KART นั้น ได้แต่เพียงตั้งรับอยู่ฝ่ายเดียว แต่หนึ่งในสิ่งที่พอจะต่อกรกับทหารฝ่ายตรงข้ามได้นั้นก็คือ เครื่องบินขับไล่ของอาณาจักร KART กับฝูงบินอเนกประสงค์ที่สามารถโจมตีทางอากาศได้ แต่ถึงแม้ว่าทางอาณาจักร KART จะมีกองบินที่แข็งแรงกว่า แต่ฝูงบินที่แข็งแรงนั้น ก็ไม่สามารถขับไล่ศัตรูออกจากพื้นที่ได้ จึงทำให้แนวรบของทั้งสองฝ่ายนั้นหยุดนิ่งเป็นเวลานาน และหลังจากที่ช่วงเวลาแห่งสงครามก็ได้ผ่านพ้นไป ทางฝั่งโรเจอร์เริ่มตีทางฝั่งแลนคิงได้ไม่เบ็ดเสร็จ และเริ่มเหมือนว่าจะถูกทางฝั่งแลนคิงโต้กลับ ทางฝั่งผู้นำทางจิตวิญญาณของอาณาจักรโรเจอร์นั้น ก็เริ่มคิดที่จะหาวิธีกลบข่าวความพ่ายแพ้ของแนวหน้า ด้วยการเตรียมการแผนครั้งใหม่ ในการโจมตีทางฝั่งอาณาจักร KART ซึ่งทางฝั่งเจ้าหน้าที่ยุทธการของอาณาจักรโรเจอร์นั้น ได้แนะนำไปว่า ตอนนี้อาณาจักร KART ได้ set up แนวป้องกันบริเวณเมืองหลวงของตัวเองเรียบร้อยไปแล้ว ซึ่งการเข้าตีนั้นเป็นไปได้ยาก และอาจจะต้องใช้ทรัพยากรไปจำนวนมาก แต่ถ้าว่าเพื่อที่จะกลบข่าวความพ่ายแพ้ของทางฝั่งแลนคิง ขอแค่เพียงไปปักธงบนยอดเขาสักล็อกหนึ่งของอาณาจักร KART ได้ เพียงเท่านี้ฝูงชนก็จะคงทะนงตน และรับรู้ถึงความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรโรเจอร์ และลืมเรื่องทางฝั่งแลนคิงที่กำลังจะโต้กลับได้ จากนั้นการทุ่มเททรัพยากรของอาณาจักรโรเจอร์นั้นก็ได้เริ่มต้นขึ้น ทั้งรถถังทหารราบและเครื่องบินของอาณาจักรโรเจอร์ ก็ได้เริ่มเข้าตีอาณาจักร KART โดยเลือกเอาบล็อกสักหนึ่งบล็อกบนยอดเขาที่คิดว่าน่าจะตีง่ายที่สุด และแน่นอนว่าทุกอย่างก็เป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้ ทางฝั่งโรเจอร์สามารถเข้าตีและเข้ายึด ผนังฝั่งหนึ่งของยอดเขาเอาไว้ได้ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยความเสียหายอันประเมินค่าได้ยาก จากนั้นการขึ้นปีนเขาของทหารราบมากมายก็ได้เริ่มต้นขึ้น ซึ่งบนยอดเขานั้น ทางฝั่งอาณาจักรโรเจอร์นั้นสามารถขึ้นได้เพียงแค่ทหารราบเท่านั้น กับความอ่อนล้าที่จำเป็นจะต้องขนอาวุธหนักขึ้นไป แต่ทว่าความชิบหายของทหารที่อยู่แนวหน้าของอาณาจักรโรเจอร์นั้นยังไม่จบสิ้น ก็เพราะว่าพวกเขาจะต้องมาเจอกับ รถถังกับยานเกราะเบาของศัตรูที่วิ่งกันให้ควัก เพราะถึงแม้ว่ารถถังและยานเกราะเบาเหล่านี้ เมื่อเทียบกับรถถังกับยานเกราะเบาของอาณาจักรโรเจอร์นั้น ก็แทบจะสู้เทียบชั้นกันไม่ได้เลย แต่ทว่าเมื่ออยู่บนนี้ที่ตรงนี้ ทหารราบของอาณาจักรโรเจอร์ ที่ไม่มีการคุ้มกันจากรถถังและยานเกราะของตัวเอง เพราะว่าไม่สามารถลากของเหล่านั้นขึ้นมาบนยอดเขาได้ จึงทำให้กองทหารเหล่านั้นได้ถูกบดขยี้และโดนจับเป็นเชลยไปมากมาย แต่ถึงแม้ว่าการกระทำเหล่านี้ของอาณาจักรโรเจอร์นั้น จะเป็นสิ่งที่ล้มเหลวและสูญเสียทรัพยากรไปเป็นจำนวนมากแต่ทว่าในช่วงเวลาสั้นๆที่ทหารฝั่งโรเจอร์นั้นได้ขึ้นบนบนยอดเขาและปักธงของตัวเองบนยอดเขานั้นได้ก็เป็นภาพถ่ายเชิงโฆษณาชวนเชื่อได้ดีเลยทีเดียว และดีพอที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้เหล่าผู้คนในอาณาจักรโรเจอร์นั้นได้มั่นใจว่าตอนนี้ภัยคุกคามจากอาณาจักรคาร์ดคงไม่มีอีกแล้วโดยที่ไม่รู้เลยว่าความเป็นจริงนั้น มันเป็นการสู้รบอันเสียเปล่าและไม่ได้ทำให้ทางอาณาจักรคาร์ดอ่อนแอในการต่อสู้เลยแม้แต่นิดเดียวจากนั้น ทางฝั่งอาณาจักรคาร์ดก็ได้เริ่มใช้พื้นที่ของ ทุ่งเกตเตอร์ฮาร์ดที่เป็นที่ราบโล่งและไม่มีอะไรเลยในการเป็นพื้นที่สำหรับการทำอุตสาหกรรมโรงงาน และแน่นอนว่าพื้นที่บริเวณทุ่งเกตเตอร์ฮาร์ดนั้นเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยจากภัยสงคราม จากนั้นกองทัพอาณาจักรคาร์ดก็ได้เริ่มเดินเครื่องเครื่องจักรสงครามและได้เริ่มผลิตอาวุธแจกจ่ายทั้งทหารแนวหน้าของตัวเองและทหารฝั่งแลนคิงและเวเทอร์ และเมื่อทุกอย่างพร้อมทางฝั่งอาณาจักรคาร์ดก็ได้เริ่มเดินเครื่องในการตีโต้ทางฝั่งโรเจอร์ แต่ทว่าจู่ๆแผนการครั้งนี้ก็ได้หยุดชะงักลงทางฝั่งโรเจอร์นั้น ได้มีรถถังไอรอนไนท์มาประจำการบริเวณแนวหน้าแล้วทำให้ทางอาณาจักรคาร์ดถึงแม้ว่าจะได้บูปินจากทางฝั่งเวเทอร์และแลนคิงในการผลิตรถถัง รวมถึงแม้กระทั่งรถถังแอนฟิลด์ที่เป็นของทางฝั่งแลนคิงออกแบบนั้นก็ไม่สามารถต่อกรกับรถถังไอรอนไนท์ทางฝั่งโรเจอร์ได้ก็เพราะเนื่องด้วยรถถังแอนฟิลด์นั้นออกแบบมาให้ใช้ในการต่อสู้บริเวณพื้นที่ทุ่งโล่งแต่ถ้าว่าพื้นที่แนวหน้าของอาณาจักรคาร์ดกับอาณาจักรเวเทอร์นั้น เป็นพื้นที่ค่อนข้างแคบและไม่ได้มีพื้นที่โล่งอะไรมากมายนักทำให้ศักยภาพของรถถังเอนฟิลด์ไม่ได้เฉิดฉายอะไรมากมายนักแต่ทว่าสถานการณ์โดยรวมของการต่อสู้ระหว่างอาณาจักรคาร์ดกับอาณาจักรโรเจอร์นั้น ทางฝั่งอาณาจักรคาร์ดก็ค่อยตีโต้และยึดพื้นที่คืนได้เรื่อยๆจนกระทั่งความระส่ำระสายของอาณาจักรโรเจอร์นั้นก็ได้มาถึง ก็เพราะว่าแนวป้องกันทางฝั่งแลนคิงที่คิดว่าแข็งแกร่งนักหนานั้นอย่างปราการโซนาซากันดินถูกปิดล้อมและแตกพ่ายไป ทำให้ขวัญกำลังใจของทหารอาณาจักรโรเจอร์นั้นเริ่มสั่นคลอนเพราะถึงแม้ว่าทางฝั่งอาณาจักรโรเจอร์นั้นพยายามที่จะปิดข่าวเรื่องปราการโซนาซากันดินแตก แต่สถานการณ์การบุกของอาณาจักรเวเทอร์และแลนคิงก็คืบหน้ามาเร็วมากซะจนการปิดข่าวนั้นเริ่มทำไม่ได้ทำให้ทหารอาณาจักรโรเจอร์นั้นเริ่มตัดสินใจว่าจะสู้ต่อหรือจะยอมแพ้ดี ซึ่งแน่นอนว่าสถานการณ์เช่นนี้ทางฝั่งอาณาจักรคาร์ดเองก็ได้เริ่มตีโต้ขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งเข้าสนธิกำลังระหว่างทหารอาณาจักรคาร์ดแลนคิงและก็เวเทอร์ยาวไปจนถึงจุดสิ้นสุดของสงครามรวมประเทศและหลังจากที่สงครามรวมประเทศในครั้งนี้ได้สิ้นสุดลง แนวป้องกันบางส่วนของอาณาจักร KART นี้ก็ได้ถูกรื้อออก โดยเหลือทิ้งไว้เพียงบางส่วนเพื่อเป็นอนุสรณ์แด่ชนรุ่นหลังว่า ครั้งหนึ่ง แนวปราการแห่งนี้เคยตั้งรับและยันการโจมตีของศัตรูได้เป็นเวลานาน และมีส่วนช่วยที่ทำให้แผ่นดินเทนาคัตแห่งนี้ เป็นแผ่นดินเดียวกัน และอยู่ร่วมกันอย่างมีสันติตราบนานเท่านาน